สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับอ่านี่ครับ สาม เอ็ม นะครับนี่ครับผลิตภัณฑ์เคลือบเงาสีรถยนต์นะครับตัวนี้นะครับสูตรเสริมความเงางามนะครับปริมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับตัวนี้นะครับสี่ร้อยมิลลิลิตรอ่าสั่งจากแอป Shopee นะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็อ่าร้านเขาก็แถมน้ำยาอ่าเป็นสบู่เหลวนะครับนี่ครับเป็นสบู่เหลวล้างมือมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ ปริมาณหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับนี่ครับ เขามีของแถมมาให้ด้วยนะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับราคา หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับแล้วก็แถมสบู่เหลวมานะครับจากแอป Shopee นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะไปทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถนะครับ สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับผมไม่เคยใช้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยใช้นะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้งานนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆแถวบ้านนะครับก็บอกว่าใช้ดีนะครับผมก็เลยจะมาลองใช้นะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนดูสักหน่อยนึงนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับมองหาน้ำยาเคลือบสีนะครับนี่ครับ เช็ดรถให้สะอาดนะครับล้างรถให้สะอาดแล้วก็จอดในที่ร่มนะครับแล้วก็ฉีดผลิตภัณฑ์นะครับ ลงบนผิวสีรถนะครับ แล้วก็เช็ดออกด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ให้แห้งนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถฉีดลงบนสีรถได้เลยนะครับบาง บางยี่ห้อนะครับต้องฉีดลงบนผ้าก่อนนะครับบางยี่ห้อนะครับแล้วก็ไปถูที่รถนะครับมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กันเลยนะครับไปเลยครับครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณรถนะครับอันนี้ผมก็ได้ล้างไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต่ก็ยังมีคราบน้ำอยู่นะครับพอดี รีบล้างรีบเช็ดนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ สาม เอ็ม นะครับฉีด ลงบนพื้นผิวตรงนี้ดูนะครับแล้วก็ จะเงาหรือเปล่านะครับตอนนี้มันก็มีความเงาของเลกเกอร์รถอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันก็พอเห็น เห็นเห็นเห็นเงาเงาอยู่นะครับเห็นร่างผมอยู่นะครับนี่ครับเห็นผมยืนอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเงากว่าเดิมไหมนะครับใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยว ลองฉีดพ่นดูนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เช็ดไปนะครับอ่าระดับความเงานะครับ ก็เงาขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ครับ เงาขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับ ก็เห็นชัดเจนขึ้นนะครับอ่า นี่ครับใช้ดีนะครับ แสดงว่าใช้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่า ตรงนี้กันบ้างนะครับอ่าฝากระโปรงท้ายนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นนิดนึงครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับมีคราบน้ำอะไรอยู่นะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆอ่าเช็ดแล้วนะครับเคลือบแล้วนะครับอ่าเงากว่าเดิมนะครับอ่า นี่ครับ แสดงว่าผลิตภัณฑ์นะครับ สาม เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ของเขาใช้งานดีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะต้องขัดให้แห้งนะครับน้ำยาที่เราฉีดลงไปนะครับแต่ต้องเช็ดให้แห้งนะครับมันก็จะเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะมองเห็น เป็นกระจกได้เลยนะครับเพื่อนๆเงาฉ่ำเลยนะครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อนๆ ครับเงานะครับเห็นอ่าเห็นคนยืนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ของผลิตภัณฑ์ 3M นี้ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ